โรคแพนิคเนี่ยมันเกิดจากว่าในสมองคนเราเนี่ยมันจะมีสารเคมีบางอย่างอยู่ ซึ่งเวลาสมองเราจะเกิดอะไรเกิดขึ้น เช่น เกิดความคิด เกิดวิเคราะห์ เกิดความกลัว ความกังวล หรือเกิดการความจำเกิดขึ้น จะมีสารเคมีทุกอย่างที่คอยควบคุมสิ่งต่างๆของร่างกายอยู่ แม้กระทั่งอาการใจสั่น แม้กระทั่งอาการกังวล ความคิดความจำทุกอย่างเนี่ย สมองจะมีระบบสารเคมีช่วยควบคุมอยู่ แต่ละสารเคมีก็จะทำงานแตกต่างกันไปนะครับเนาะ คนที่เป็นโรคแพนิคเนี่ยก็จะมีสารเคมีตัวหนึ่งนะครับ ที่อาจจะลดลงไป และก็ทำให้เกิดโรคแพนิคเกิดขึ้นนะครับเนาะ โดยสารเคมีตัวนั้นจะควบคุมระบบประสาทอัตโนมัติต่อ อาการของแพนิคเนี่ยมันจะมีอาการสี่ลักษณะของโรคแพนิคนะครับเนาะ ลักษณะข้อที่หนึ่งนะครับ อยู่ดีๆ ไม่มีปี่มีขลุ่ย มีอาการใจสั่น ใจสั่น บางคนตัวสั่น มีหัวใจเต้นเร็วนะครับ เหงื่อออก หายใจไม่อิ่ม ท้องไส้ปั่นป่วน บางคนรู้สึกว่าเหมือนจะเป็นลม และทั้งหมดทั้งมวลตรงนี้เนี่ยจะเป็นเพียงแค่ไม่เกิน ยี่สิบ นาทีครับ และสักพักก็จะดีขึ้น ต่อไปเป็นอาการอย่างที่สอง ลักษณะของคนที่เป็นโรคแพนิคนะครับ เขาจะคิดว่าเรากำลังจะตาย แล้วก็ไม่สามารถ control ตัวเองได้ ไม่สามารถควบคุมตัวเองได้นะครับเนาะ ลักษณะที่สามนะครับของคนเป็นแพนิค คนเป็นแพนิคระหว่างเกิดอาการเนี่ย เขาจะพยายามโทรหาคนใกล้ชิดครับ เพื่อให้พาไปโรงพยาบาล แต่พอไปถึงก็ตรวจไม่เจออะไรครับ คุณหมอก็เลยให้กลับบ้าน พอกลับบ้านไปไม่กี่วันก็มีอาการแพนิคอีก นั้นคนเป็นโรคนี้เนี่ยเขาก็จะกังวลมากๆเลยว่าทำไมฉันไปโรงพยาบาล แล้วตรวจก็ไม่เจออะไร หมอให้กลับบ้าน สุดท้ายแล้วก็เป็นอีก และลักษณะที่สี่ครับ กลัวการอยู่คนเดียว เขาจะกลัวการอยู่คนเดียวครับ เพราะเวลาเขาอยู่คนเดียวเนี่ย เขาจะรู้สึกว่าเวลาเขาเป็นอะไรไป ไม่มีใครช่วยเขาครับ ไม่มีใครช่วยเขาเวลาเขามีอาการ และนี่คือสี่ลักษณะของคนเป็นแพนิคครับ อ่ะ ทีนี้มาเรื่องการรักษาเนาะ การรักษาเนี่ยง่ายกว่าการวินิจฉัยด้วยซ้ำนะครับเนาะ ก็แบ่งเป็นสองอย่างครับ อันที่หนึ่งคือรักษาด้วยยา การใช้ยาเพื่อปรับสารเคมีในสมองนะครับ ให้มันกลับมาใกล้เคียงปกตินะครับ ส่วนวิธีต่อมานะครับ เป็นวิธีที่สำคัญมากนะครับ เพราะถึงแม้ว่ายาจะดีอย่างไรนะครับ แต่ว่าเรายังไม่รู้ตัวว่าเราเป็นโรคแพนิคนะครับ เราก็ยังมีความกังวลอยู่ และยังกลัวอยู่ ถึงแม้ว่ายาจะปรับสารเคมีจนดีแล้วเนี่ย ความวิตกกังวล ความกลัวต่อเนื่องเนี่ย และการกลัวว่าเราจะตายและอยู่คนเดียวไม่ได้เนี่ย ก็จะทำให้สารเคมีที่ดีขึ้นแล้วมันก็ตกลงใหม่นะครับ ดังนั้นนะครับ ข้อนี้สำคัญมากคือว่าให้เราเตือนตัวเองว่าฉันไม่ได้เป็นโรคร้าย นี่คืออาการแพนิคกำเริบเท่านั้น เตือนตัวเองแบบนี้ แล้ว ยี่สิบ นาทีมันจะผ่านไป ดังนั้นเนี่ยคนไข้แบบนี้จะต้องอดทนนิดนึง คนรอบข้างต้องเข้าใจเนาะ คนข้างๆรอบตัวเขาวันนี้ถึงแม้ก่อนหน้านี้เราไม่เข้าใจว่าโรคแพนิคคืออะไร นึกว่าเพื่อนๆเราแบบผีเข้าหรือว่าเป็นโรคสำออยหรือเปล่า ให้เราเข้าใจเขาว่าคนเป็นโรคแบบนี้เขาจะมี character ที่เป็นลักษณะเฉพาะที่ผมกล่าวให้ฟังไปแล้วสี่อย่าง